สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ ที่ดินเนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ ซึ่งแปลงนี้นะคะประกอบไปด้วยบ้านถึง สาม หลังเลยค่ะทุกท่านบนที่ดินแปลงนี้นะคะ มีบ้าน สาม หลังค่ะ ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่อยู่อาศัยกันได้สบายค่ะ ตัวบ้านสวยแบบพร้อมเข้าอยู่ด้วยนะคะ อยู่ที่แถววัดศรีสะระเริง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ราคา สองล้านแปดแสน บาท บ้าน สาม หลังพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางวา สนใจนัดชมพื้นที่กันได้นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ JK โน ใส่ไว้ให้ทั้งรายละเอียดทั้งเบอร์ติดต่อทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะคะ และมีชื่อ Facebook ของผู้ขายด้วย สนใจสะดวกช่องทางไหนติดต่อกันได้โดยตรงค่ะ ในวันนี้ทางเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ